สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับสัตวแพทย์หญิงเพ็ญพักตร์แสนแก้ว ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์สายห้ารักษาสัตว์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของประเด็นธนาคารเลือด ธนาคารเลือดคืออะไร แล้วเดี๋ยวจะขอคุณหมอพูดคุยเสริมในประเด็นเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงกับในช่วงของก่อนสถานการณ์ของแผ่นดินไหวในช่วงที่ผ่านมาด้วยว่ายังไงเขามีผลมีอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า แต่ตอนนี้คุยเรื่องของธนาคารเลือดกันก่อนนะคะ คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ต้องรบกวนคุณหมอเลยนะคะ คุณหมอคะธนาคารเลือดคืออะไร
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ถามเป็นคำถามพื้นฐานก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็เนื่องเนื่องจากวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของธนาคารเลือดสัตว์เลี้ยงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสัตว์เลี้ยงในที่นี้เราก็จะคุยกันถึงสุนัขและแมวเนาะดังนั้นเมื่อเราพูดถึงคำว่าธนาคารเลือดเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยหมายถึงว่าเป็นหน่วยงานนะคะ
ค่ะ
ที่จัดหาเลือดสำรองสำหรับสัตว์นะคะก็คือเลือดสุนัขและแมว
อ๋อ ก็คือสสุนัขกับแมว อา
นะคะ
ค่ะ
ใช่ใช่เลือดพวกนี้เราก็จะได้รับการบริจาคจากเจ้าของที่มีความประสงค์ที่จะบริจาคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรามีการเก็บเลือดสำรองพวกนี้เอาไว้สำหรับกระจายช่วยเหลือสัตว์ป่วยที่ต้องการได้รับการรักษาโดยการให้เลือดนะคะ
อืม อืม อืมค่ะ แล้วมี
ซึ่งเลือดพวกนี้
อา เชิญค่ะ
เลือดพวกนี้ที่เราที่เราเก็บมาได้แล้วเนี่ยธนาคารเลือดก็จะนำไปปั่นแยกอีกทีนึงโดยที่จะมีองค์ประกอบในเลือดใหญ่ๆเนี่ยประมาณสาม
ค่ะ
สามชนิดนะคะ
ค่ะ
จะมีพวกเม็ดเลือดน้ำเลือดแล้วก็เกล็ดเลือดเนาะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งแต่ละชนิดเนี่ย เราก็จะนำไปใช้แตกต่างกันอย่างเช่นเม็ดเลือดเราก็จะนำไปใช้ในกรณีสัตว์ป่วยที่มีอาการโลหิตจางอย่างรุนแรงหรือต้องเข้ารับการผ่าตัดหรือแม้แต่ประสบอุบัติเหตุจนสูญเสียเลือดนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนของน้ำเลือด ส่วนประกอบที่สองที่เป็นน้ำเลือดเขาก็จะใช้ในกรณีที่สัตว์มีการแข็งตัวของเลือดนะคะโรคเลือดบางชนิดหรือมีภาวะโปรตีนในเลือดต่ำหรือในกรณีป่วยอย่างอื่นอย่างเช่นไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยค่ะสามารถให้ได้แล้วก็องค์ประกอบที่สามก็คือพวกเกล็ดเลือดเนี่ยเขาก็จะใช้ในกรณีที่สัตว์มีปัญหาในการแข็งตัวของเลือดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ <clears throat> อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งในส่วนของธนาคารเลือดพวกนี้เนี่ยมันจะมีทั้งในส่วนของหน่วยงานรัฐบาลนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นหน่วยธนาคารเลือดในโรงพยาบาลสัตว์
อ๋อค่ะ
ของมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างเช่น
อืม เกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะจุฬา ค่ะ อืมค่ะ
เนื่องจากเลือดพวกนี้มันไม่ค่อยเพียงพอหรอกแม้แม้แต่ในส่วนของธนาคารเลือดของรัฐบาลเองมันก็จะเลยเลยจะมี
อื ม ค่ะ ค่ะ ของเอกชน
โรงพยาบาลสัตว์ของเอกชนหลายแห่งที่มีที่เป็นธนาคารเลือดเหมือนกันกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคนะคะจ้ะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของขั้นตอนวิธีการ ก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ต่างกันเลยใช่ไหมคะ ในการที่จะขอใช้บริการหรืออะไรต่าง ๆ หรือ
ไม่ไม่ต่างกันค่ะ
ไม่ต่างกันใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างที่ผ่าน ๆ มาค่ะคุณหมอ ในเรื่องของวิธีการขั้นตอนในการถ่ายเลือดให้กับสัตว์เลี้ยง มัน มันมีอะไรที่มันเป็นพิเศษนอกเหนือจากที่บอกมาด้วยไหมคะ?
อ๋อในในกรณีที่สัตว์ป่วยนะคะหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเขาป่วยเป็นโรคนะคะและหรืออยู่ในสภาวะที่ร่างกายต้องการเลือดขาดเลือดแล้วเนี่ย
ค่ะ เคสใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีขั้นตอนต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการในโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะต้องนำตัวอย่างเลือดของน้องที่ป่วยเนี่ยค่ะมาตรวจกรุ๊ปเลือดคล้ายๆกับของคนเลยนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ในสุนัขก็จะมีกรุ๊ปเลือดที่สามารถตรวจได้โดยชุดตรวจเนี่ยประมาณสองกรุ๊ปนะคะก็คือกรุ๊ป
อืม
ดี อี เอ หนึ่งลบกับ ดี เอ หนึ่งบวกง่ายๆนะคะ
อืมค่ะ นี่คือกรุ๊ปเลือดของสัตว์
ส่วนในแมวใช่ของสุนัขเมื่อกี้คือของสุนัขนะคะ
อาอาค่ะของสุนัขค่ะ
ส่วนส่วนในแมวก็จะตรวจได้ประมาณสามกรุ๊ปนะคะจะเป็นกรุ๊ป
อืม
A กรุ๊ป B แล้วก็กรุ๊ป
อืม
เอ บี
อ๋อค่ะ
นะคะใช่ใช่พอตรวจกรุ๊ปทราบกรุ๊ปแล้วเนี่ยเราก็จะนำตัวอย่างเลือดของทั้งตัวให้เลือดนะคะหรือตัวบริจาคเลือดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กับตัวรับหรือตัวป่วยเนี่ยมาเข้าทางห้องแลบเพื่อทดสอบว่ามีความเข้ากันไหมเข้ากันได้ดีไหมนะคะ
ค่ะ อืม อืมอืมค่ะ
ถ้าผลแลบผ่านออกมาว่าเลือดสองตัวน้องเข้ากันได้ดีก็แสดงว่าพอเราเอาเลือดตัวบริจาคไปให้ตัวป่วยแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีโอกาสแพ้เลือดน้อยนะคะ
อื ม ค่ะ เอ๊ะ
และขั้นต่อไปมันก็คือหน้าที่ของคุณหมอแล้วแหละที่จะถ้าเลือดผ่านแล้วสุขภาพดีแล้วให้เลือดได้เนี่ยคุณหมอก็จะเป็นหน้าที่ของคุณหมอในการนำเลือดตัวบริจาค
อ๋อ อื มๆค่ะ นำเลือดมาจากกันอ๋อ
มาให้กับตัวป่วยต่อไปนะคะซึ่งเข้าสู่กระบวนการรักษานะคะ
อ๋อค่ะ เอ๊ะ อย่างนี้เราควรจะต้องมีการตรวจเช็ก เขาเรียกว่า กรุ๊ปเลือดของสัตว์เลี้ยงของเราก่อนไหมคะ เวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาได้บอกได้เลย เนี่ย กรุ๊ปไหน อะไรยังไง หรือว่าไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น
ใช่จะจะจะดีจะดีมากถ้าเรารู้กรุ๊ปเลือดสุนัขและแมวตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะเพื่อตอนเวลาที่ต้องใช้ฉุกเฉินเราไม่ต้องไปเสียเวลากับการตรวจ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ตอนนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างในปัจจุบันน่ะ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันมีพวกเคสของสัตว์ป่วยหมาแมวที่ต้องการเลือดเนี่ยเยอะไหมคะคุณหมอ แล้วปริมาณเลือดมี มี มีเพียงพอไหมคะ ในการให้บริการในสถานบริการสัตว์ในประเทศไทยเรา ทั้งในกรุงเทพ
ค่ะ
ในต่างจังหวัดค่ะ
จริงๆหมอมองว่าอัตราการใช้เนี่ยมันน่าจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นโรงพยาบาลรัฐเองจำนวนเคสที่เยอะอัตราการใช้ก็จะมากหน่อยเนาะอย่างเอกชนเคสมันน้อยกว่าอัตราการใช้ก็อาจจะน้อยลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ภาพรวมเนี่ยหมอมองว่าปัจจุบันเลือดสำรองที่มีอยู่ทั้งในส่วนของธนาคารเลือดของรัฐบาลเองแล้วก็
อืม
เอกชนมันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการหรอก
อ๋อค่ะ
นะคะ ถ้าเทียบง่ายๆสมมุติว่ามีจำนวนหมาป่วยเนี่ยหรือน้องแมวป่วยเนี่ยประมาณห้าพัน
ค่ะ
เคสต่อปี
ค่ะ
แต่เรามีเลือดสำรองที่เราขอรับบริจาคจากเจ้าของพวกนี้อาจจะแค่
ค่ะ
สองพัน รายเองนะคะ
อื ม
ซึ่งแม้เราจะนำตัวอย่างเลือดพวกนี้มาปั่นแยกแล้วนะคะมันก็จะสามารถนำไปช่วยน้องสุนัขน้องแมวได้อีกแค่ประมาณไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
สามพัน ราย
อื
นะคะ
ม
ดังนั้นมันก็ยังเหลืออีกตั้งเกือบ สองพัน รายที่เขายังไม่ได้รับเลือดนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บอกว่า
อืม ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่
โอ้โฮ
ที่ยังต้องการเลือดอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เจอเคสฉุกเฉินอะไรบางอย่างนี่ มัน มัน มันก็ลำบากใช่ไหมคะ ในเรื่องของการทำงาน การช่วย
ลำบากใช่ใช่ถ้าถ้าไม่มีเลือดสำรองพวกนี้ค่อนข้างลำบากเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วอย่างเลือดสำรองของสุนัขของแมวนี่เขาอยู่ได้นานแค่ไหน
ค่ะ
หรือจะต้องไปยังไงคะ ในเรื่องของการที่จะได้มา แหล่งที่ได้มา
จริงๆแล้วส่วนอายุการใช้งานของตัวเลือดนะคะขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์เลือดที่เราแบ่งไปเมื่อกี้นะคะบางบางชนิดยี่สิบเอ็ดวันบางชนิดสามสิบวันหรือบางชนิดก็สองปีก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ไม่ได้รอจนหมดอายุแล้วถึงถึงได้ใช้มันมันไม่พอนะคะ
ไม่พอ อื มๆค่ะ มันไม่พอค่ะ
มันก็ได้มาแล้วก็ใช้เลยส่วนใหญ่นะคะ
อืม แล้วอย่างนี้จะเหมือน
แล้วก็แหล่งจ้ะ
อาเชิญ เชิญค่ะ เชิญคุณหมอก่อน
ค่ะแล้วก็แหล่งที่มาที่จะได้นำเลือดมาเนี่ยค่ะบางส่วนเนี่ยมันก็จะมาจากธนาคารเลือดที่เขาเลี้ยงเองนะคะแต่หลักๆเลยเนี่ยจะได้มาจากการขอรับบริจาคจากเจ้าของของสุนัขและแมวที่เขามีสุขภาพดีมากๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งคำว่าดีเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์การคัดกรองอยู่
อืม
เนาะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณสมบัติของทั้งแมวและก็สุนัขที่จะมาบริจาคเลือดนะคะเขาก็จะมีคุณสมบัติของเขาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะกล่าวคร่าวๆเนาะว่าว่าคุณสมบัติเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะต้องแรกๆเลยต้องเป็นสุนัขหรือแมวที่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอายุ
ค่ะ ค่ะ อาได้ค่ะ ค่ะ แมวอืม ค่ะ
หนึ่งถึงแปด ขวบเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้องหมาก็ต้องมีน้ำหนักประมาณสิบแปดกิโลกรัมขึ้นไปน้องแมวก็สี่กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องสัตว์น้องแมวน้องหมาพวกนี้ต้องได้รับการฉีดวัคซีนตามโปรแกรมประจำปีควบคุมพวกเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม อืม อืมค่ะ
กรณีที่เอ้ยฉันเพิ่งทำวัคซีนมาฉันฉันไปบริจาคเลยได้ไหม
อา ค่ะ
ควรควรจะเว้นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ให้ภูมิคุ้มกันเขาขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อร่างกายเขาเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็สัตว์พวกนี้ไม่ควรได้รับการผ่าตัดในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาไม่ควรได้รับการไม่ไม่ไม่ใช่สัตว์ป่วยที่ต้องกินยาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาๆค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ในกรณีที่เป็นตัวเมียก็ต้องไม่ใช่ตัวที่กำลังเป็นสัตว์หรือฮีทอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
ต้องไม่ใช่อยู่ในระยะตั้งครรภ์หรือว่า
อืม
กำลังให้นมลูกอยู่พวกนี้เขาก็จะ
ค่ะ
ยังไม่สามารถบริจาคเลือดได้นะคะจะ
อ๋อ ก็มีหลาย หลาย หลายเงื่อนไข เพราะฉะนั้นอย่างกำลังจะถามตะกี้ว่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างในแต่ละตัวอย่าง อืม อ่า สุนัขหรือว่าแมวเนี่ย เขาจะต้องมีการเว้นระยะห่างเท่าไร ถึงจะสามารถบริจาคได้ในครั้งต่อไป
โอเค เมื่อเราได้ได้ได้น้องสุนัขและแมวที่มีคุณสมบัติเมื่อกี้เนาะโดยส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัตว์พวกนี้จะจะมีการตรวจสุขภาพตลอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อตอนที่มาบริจาคเนี่ยคุณหมอเขาจะตรวจสุขภาพทั่วไปตรวจร่างกายตรวจหูตรวจตาตรวจผิวหนังฟังปอดฟังหัวใจว่าปกติแล้วก็มีการตรวจเลือดเพื่อคัดกรองโรคติดเชื้อต่างๆด้วยนะคะรวมทั้งตรวจพวก
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่าความสมบูรณ์เม็ดเลือดตรวจกรุ๊ปเลือดตรวจกลูโคสโปรตีนค่าตับค่าไตหรือแม้กระทั่งของเสียในเลือดทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
เมื่อทราบผลเลือดว่ามันผลเลือดดีมากอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืมๆค่ะ
ถึงจะบริจาคได้ดังนั้นเนี่ยหมาแมวทุกตัวที่จะบริจาคเลือดได้ก็คือ
ค่ะ
แข็งแรงมากๆนะคะบริจาคเลือดครั้งหนึ่งสมมติว่าบริจาควันนี้เนี่ยเขาต้องเว้นระยะไปอีกประมาณเก้าสิบวันหรือสามเดือนถึงจะบริจาคได้อีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ อา อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นจริง ๆ ก็เลยเข้าใจว่า
ใช่
ม แค่ฟังที่ทางคุณหมอบอกมาเนี่ย เขาเรียกว่าคุณสมบัติของหมาแมวที่ว่า ก็อาจจะค่อนข้างหายากเหมือนกัน คือต้องเป็นสุนัขหรือแมวที่ ข เจ้าของก็ต้องดูแลดีมาก ๆ จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ตรวจสุขภาพเป็นประจำด้วยเนาะ
อืม ตรวจสุขภาพเป็นประจำ ด้วยต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีมาก
ค่ะ ใช่ใช่
โอ
ใช่ค่ะ
้ อย่างนี้ก็เลยเข้าใจเลยว่าจริง ๆ มันไม่ได้เรื่องง่ายเลยกับการที่จะได้เลือดมา แล้วถ้าเปรียบเทียบกันนี่คือฟังเหมือนแมวมันน่าจะหาเลือดได้ยากมากกว่าสุนัขไหมคะ? หรือไม่ต่างกัน
แมวหายาก
ค่ะ
หาหายากหายากกว่าค่ะ
อื
เพราะว่าสุนัขตัวหนึ่งสมมติว่าเราเขาบริจาคเลือดได้ประมาณสิบถึงยี่สิบซีซีต่อกิโลต่อตัวใช่ไหม
ม ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเขายี่สิบ ยี่สิบกิโลเนี่ยเขาบริจาคเลือดได้ตั้งสี่ร้อยซีซีนะคะสองร้อยถึงสี่ร้อยซีซีซึ่งเขาสามารถเอาเลือดตรงส่วนนี้ไปให้น้องหมาได้อีก
อ๋อ ค่ะ
สองสาม ตัว
อืม
ถ้าเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมแต่ถ้าน้องแมวหนึ่งตัวเนี่ยเขาบริจาคให้แมวได้แค่หนึ่งตัว
อา ๆค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยมันใช่ดังนั้นเนี่ยมันก็จะหายากค่อนข้างยากยากมากกว่าสุนัข
ค่ะ อ๋อ
สองถึงสามเท่าเหมือนกันค่ะ
แล้ว เอ่อแล้วโดยส่วนมากแล้วอย่างอาการ อันนี้อาจจะถามนอกเรื่อง มันต้องเป็นขนาดไหนถึงต้องมีการบริจาคเลือด
ค่ะ
ต้องรับเลือดจากการ จากเลือดของ จากสัตว์ตัวอื่น เพราะอุบัติเหตุ หรือมันเป็นโรคประจำตัว หรืออะไรยังไงคะ ผ่าตัด
ส่วน
อา
ส่วนส่วนส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีหลากหลายนะคะว่าว่าถึงขนาดไหนฉันต้องได้อ่าน้องน้องหมาน้องแมวถึงต้องได้รับเลือดก็คือมันทั้งโรคติดเชื้อนะคะหรืออุบัติเหตุที่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ อืมๆ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สมมุติว่าอุบัติเหตุต้องผ่าตัดกระดูกต้องให้เลือดเพราะตอนนี้เลือดเหลือน้อยมันก็จำจำเป็นต้องให้นะคะ
อืม ค่ะอา อืมอืมๆ อืม
หรือแม้กระทั่งเป็นโรคเลือดพวกติดเชื้อพยาธิเม็ดเลือด
ค่ะ
เกิดภาวะ เปิดเกิดภาวะภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองจนเม็ดเลือดเนี่ยจากจากค่าปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเกิดโรคพวกนี้แล้วเม็ดเลือดแดงในในตัวเนี่ยเหลือแค่
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องได้รับเลือดละเพราะตอนนั้นน่ะร่างกายเขาจะวีคหรืออ่อนเพลียมากๆนะคะเพราะเม็ดเลือดแดงในร่างกายไม่เพียงพออย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อื ม อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นพอฟังที่คุณหมอบอกมาเนี่ย โอ้โฮ ก็เป็นความทุกข์เลยนะของคนที่เป็นเจ้าของ ใช่ไหมคะ เวลาที่แบบสัตว์เลี้ยงไปเป็นอาการแล้วแบบต้องรอ
แต่
เอ๊ะ จะมีเลือดมาบริจาค หรือมีเลือดอยู่ในคลังเลือดหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเหมือนลุ้นเหมือนกันนะว่าเอ๊ะฉันจะได้รับเลือดไหมนะมีเลือดไหมอะไรเงี้ยพอมีแล้วต้องตรวจด้วยว่าเอ้ยเข้ากันหรือเปล่าอย่างนี้ด้วยใช
อื ม ค่ะ ค่ะ เข้ากันได้ไหม อื่ ม คือจำได้เมื่อก่อนอะจะมีคนขอบริจาคเลือดของสุนัขมาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันผ่านทาง จสร้อย แต่นานหลายปีแล้วแปลว่าจริง
ค่ะ
ๆ จากวันนั้นถึงวันนี้นี่มัน อย่างพูดถึงธนาคารเลือดเนี่ย มันก็ช่วยมาได้เยอะมากเลยนะคะคุณหมอ คือชเมื่อก่อนอา
ค่ะ พอมีธนาคารเลือดเยอะก็ช่วยได้
ใช่ไหม คืออย่างเมื่อก่อนนี่ต้องรอเลยว่า โอเค ว่าจะมีสุนัขตัวไหนไป ไปบริจาคได้บ้าง ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะแบบคุณสมบัติตรงอย่างที่คุณหมอบอกมา
ขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไอ้เกณฑ์มันก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
อื ม ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราเราต้องการเลือดที่จะไปให้กับตัวอื่นเนี่ยเป็นเลือดที่แข็งแรงจริงๆสะอาดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม นี่ก็คือแค่ฟังแหล่งที่มาของเลือดเราก็รู้เลย
จ้า
คัดกรอง เกณฑ์การคัดกรอง อันนี้มันไม่ได้หากันได้ทุกตัว <chuckles> ทุก
ค่ะ
ที่อยู่
แต่แต่มันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีมีใช
ใช่ ค่ะ อาแต่ก็มีใช่ค่ะ
่
อา เพราะฉะนั้น อะ ถ้าเจ้าของฟังอยู่แล้วแบบว่าอยากจะพาสัตว์เลี้ยงของเราไปบริจาคเลือด เราจะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงให้กับสัตว์เลี้ยงของเราทั้งสุนัขทั้งแมว ให้เขาเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นอย่างที่ทางธนาคารเลือดต้องการคะ
จริงๆ การเลี้ยงดูของเจ้าของหมอว่าส่วนใหญ่ก็ดีทั้งหมดแหละนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แค่เรามีการป้องกันโรคต่างๆให้ครบตามโปรแกรมฉีดวัคซีนให้ครบอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ทุกปีต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาใช่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็คุณหมอก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอที่คุณหมอจะต้องเจาะตรวจเลือดหรืออะไรเป็นกระบวนการไปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจแล้วอ่ะสุนัขของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติตามที่คุณหมอแจ้งมาเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
การเตรียมตัวมาก็ง่ายมากๆจริงๆแล้วสามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะคะเพียงแต่ต้องมีการเตรียมตัวก็คืองดอาหารนะคะอย่างน้อย
อืม ค่ะ
แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนการบริจาคเลือดเนาะแต่น้ำเนี่ยไม่ต้องงดเลยก็ได้นะเพราะว่าตอนที่บริจาคเลือดเนี่ยเหมือนเขาสูญเสียน้ำเราก็จะป้องกันการขาดน้ำโดยการไม่ให้งดน้ำไป
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม ๆค่ะ
นะคะ เพราะว่าในกรณีที่ทำไมต้องงดน้ำเอ้ยงดอาหารด้วยล่ะ
ต้องงดน้ำอาทำไมค่ะ
เพราะว่าเอ่อเพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะในในน้องหมาหรือน้องแมวที่บริจาคเลือดมันก็จะมีวางยาซึมอ่อนๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
จะวางยาซึมอ่อนๆแต่ไม่ถึงขั้นอันตรายหรือสงบสงบไอ้สลบลึกนะคะ
ค่ะค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อเก็บเลือดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ไม่อันตรายเลยค่ะเพราะถ้าร่างกายเขาแข็งแรงแล้วการวางยานิดๆนิดเนี่ยไม่ไม่ไม่อันตรายเลยนะคะ
อืม อือๆ ค่ะ คือถ้ามีอาหารอยู่แล้วมันจะมี มันจะมีผลยังไง
มีการมีการสำรอกหรืออาเจียนออกมาได้ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งถ้าสำรอกแล้วเกิดอาการสำลักมันก็จะเข้าปอดเข้าอะไรได้เนาะ
อ๋อมีอา อ๋อ อ๋อเข้าใจ อื อ ๆๆๆ อา อ๋อ ค่ะ
จ้า
นี่คือเหตุผลว่าทำไม
ประมาณ
ห้ามอาหารเลย แต่น้ำอะได้นะคะ
น้ำมาได
น้ำอะได้
้นะคะ
แล้วถ้าหากว่าสุนัขตัวนั้นหรือแมวตัวนั้นเขาบริจาค
ใช่
หมายถึงว่าเอาเก็บเลือดของเขาไว้เอง เผื่อไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินได้ ได้ ได้ใช่ไหมคะ มีไหมคะอย่างนี้เนี่ยค่ะ?
เอาตัวเองไปบริจาคเลือดแล้วเก็บไว้เพื่อใช้กับตัวเองยามป่วยใช่ไหมคะ
ใช่ เผื่อเผื่อใช่ ๆ เผื่อฉุกเฉิน <chuckles> ค่ะ
อ่า กรณีแบบนี้
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยมีเนื่องจากว่าเลือดที่บริจาคไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอายุอายุของมันอยู่อย่างเช่นสมมุติว่าเลือดบริจาคไปแล้วมีอายุสามสิบวัน
อา ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวที่ให้บริจาคเลือดเมื่อกี้เราเราไม่รู้ว่าเขาจะป่วยในสามสิบวันไหมส่วนใหญ่เขาก็จะบริจาคแล้วให้ให้คนอื่นมากกว่าให้เพื่อนเขามากกว่า
อืมๆ ค่ะ ให้คนอื่นให้ตัวอื่นอา ค่ะ
ใช่เพราะตัวของตัวบริจาคเองเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างเลือดใหม่ขึ้นมาซึ่งก็ยิ่งทำให้เขาแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ เอา อันนี้เป็น อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าของจะได้รับรู้ด้วยอย่างหนึ่งว่า
จ้า
การบริจาคเลือดของสัตว์เลี้ยงของคุณ ทำให้ระบบเลือดในร่างกายของสัตว์เลี้ยงของคุณ ด ดูดี ดีขึ้นด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะโดยปกติเม็ดเลือดแดงในร่างกายที่ถูกสร้างมาเนี่ยเขาก็จะถูกทำลายไปตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วที่อายุเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันอะไรเงี้ย
อา ค่ะ อื ม ๆๆๆค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งระยะเวลาสามเดือนที่บริจาคที่
ค่ะ
เว้นไปเนี่ยเขาก็มีการสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ขึ้นมาอยู่แล้ว
อื
นะคะ
ม
จะไม่อันตรายเลย
ไม่อันตรายเลย แถมเป็นผลดีกับ
ใช่
กับสุขภาพของตัวของสัตว์ที่ไปบริจาคด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ภายหลังนะ
เออแล้วปก อืม ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะแล้วก็ภายหลังจากที่บริจาคเลือดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการนั่งเฝ้าสังเกตอาการกันก่อนนะคะหลังจากที่บริจาคเลือดเสร็จ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ค่ะ
ดูว่าสุนัขแมวตัวที่บริจาคเลือดเนี่ยฟื้นตัวดีไหมฟื้นตัวดีหรือยังนะคะเพราะถ้ามีการพบความผิดปกติเช่นมีภาวะอ่อนแรงซีดก็จะมีสัตวแพทย์ที่ดูแลอยู่เขาจะได้
อืม ค่ะ อืม อืม
ดูแลทันทีนะคะหรือหากภายหลังบริจาคเลือดสังเกตอาการแล้วไม่พบว่าวีคือปกติทั้งหมดคือฟื้นยาดีเดินได้ปกติฟื้นตัวแข็งแรงนะคะก็สามารถนำสุนัขกลับบ้านได้เลยโดยที่ไม่ต้อง
ค่ะ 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 อื ม
ไม่ต้องไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก่อนนะหนึ่งวันอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะหลังจากให้เลือดเสร็จก็กลับบ้านกินยาบำรุงเลือด
อืม ค่ะ ค่ะ
สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ
ค่ะอืม
กลับบ้านเสร็จก็ทานอาหารได้ตามปกติเลย
อื ม ๆ ๆค่ะ
ทานอาหารเดิมได้หรือจะเสริมเป็นโปรตีนอาหารโปรตีนสูงก็ได้ไข่ต้มสุกมีไข่ขาวเสริมอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดที่เขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
บริจาคไปนะคะ
อ๋อ สุนัขกับแมวนะคะ แล้วอย่างพวก มันมีเลือด group แบบ group ยาก ๆ หรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะคุณหมอ?
กรุ๊ปหายากในแมว่ส่วนใหญ่จะเป็นกรุ๊ป
ใช ค่ะ
B กับกรุ๊ป เอ บี ค่ะค่อนข้างหายาก
อ๋อ ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่ในในในประเทศไทยเนี่ยแมวไทยก็จะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นกรุ๊ป A แต่กรุ๊ป B โผล่มามันก็มีเหมือนกัน
อืม แต่ว่าแมวนำเข้าอะต่างประเทศ
นะคะ
อย่างงั้นไหมคะ <chuckles>
แมว ถ้าถ้าเป็นแมวแมวฝรั่งเนาะแมวนำเข้าต่างประเทศแมวเปอร์เซียแมว American Shorthair อะไรพวกนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็มีทั้ง
พันธุ์หายาก อาๆๆค่ะ อา ค่ะ ๆ
A และ B ค่ะครึ่งครึ่ง
อืมอ๋อค่ะ
นะคะ
เช่นเดียวกันกับสุนัข
ใช่ เช่นเดียวกันกับสุนัขใช่กรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ป
อ๋อ
ดี เอ หนึ่งบวกจะหาง่ายหน่อยดี
อืม ๆ ๆอืม
เอ หนึ่งลบจะหายากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ต่างชาติ หรือเป็นพันธุ์ไทยอะไรต่าง ๆ ก็จริง ๆ ถ้าฟังก็คือกรุ๊ปเลือดไม่ได้ต่างกันใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่า
เลือดกรุ๊ปกรุ๊ปเลือดคล้ายๆกันใช่ก็มีการตรวจก่อนทุกทุกตัวนะคะ
อ๋อ ใช้ทดแทนหรืออะไรกันได้ ไม่ ไม่ได้ ต้องเป็น ต้องเป็นกรุ๊ปเดียวกัน
ใช้ทดในในแมวเนี่ยใช้ทดแทนกันไม่ได้เลยต้องเป็นกรุ๊ปเดียวกันเท่านั้นตรงกันเท่านั้นฉัน
ค่ะ อา อืม ค่ะ
A เธอ A
อา ๆค่ะ
ฉัน B เธอ B นะคะ
อื ม
ส่วนส่วนในของสุนัขเนี่ยมันมันก็สามารถทดแทนกันได้อย่างเช่นกลุ่ม
อ๋อ
D อ่ากรุ๊ปเลือด ดี เอ หนึ่งบวกหนึ่งลบเนี่ยเขาสามารถให้ได้ทุกตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะคล้ายๆกรุ๊ปโอเลยเนาะคล้ายๆกรุ๊ปโอก็คือให้ให้ได้หมดนะคะ
อันนี้ต้องบอก โอ้โฮ อันนี้เป็นผู้ใจดีเลย <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่อีกกรุ๊ปหนึ่งก็คือต่างไปเขาเขาจะได้รับแค่ตรงกรุ๊ปเขาเท่านั้น
<chuckles> อา อ๋อเข้าใจเข้าใจเลยนะคะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นจริง
ค่ะ
ๆ เราต้องมีข้อมูลบันทึกเอาไว้เลยไหมคะ มี มีลงทะเบียนเอาไว้เลยใช่ไหมว่า สุนัขตัวไหนที่เราจะต้องมีการ สุนัขหรือแมวตัวไหนจะต้องมีการติดต่อเขาเป็นพิเศษเวลาที่เจอเรื่องของกรุ๊ปหายาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะต้อง record ไว้เลย
อ้าว ค่ะ
ค่ะแล้วก็โดยโดยปกติถ้าสุนัขที่เพิ่งตัวเล็กๆไปทำวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อยากแนะนำให้ตรวจกรุ๊ปเลือดไว้เลยแล้วมีประวัติไว้ในสมุดวัคซีนหรือสมุดประจำตัวเขาไว้เลย
อืม อืม
เผื่อเกิดภาวะฉุกเฉินใดๆเราก็สามารถเอ้ยเปิดดูอ้อกรุ๊ปนี้เราจะได้หาเลือดได้เร็วนะคะ
ค่ะ อากรุ๊ปนี้ โอเค คือถ้าฟังแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วในส่วนของคนที่อยากจะพาสัตว์เลี้ยงได้ไปบริจาคเลือดเนี่ย จะได้เตรียมตัวของสุนัขหรือว่าแมวเอาไว้ให้พร้อมในการที่จะได้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเพื่อนของเขา
ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะ ๆ คุณหมอคะ แล้วมีอะไรที่อยากจะมีอะไรพิเศษ หรือว่าแนะนำอะไรยังไงเพิ่มไหมคะ ในประเด็นนี้เนี่ยค่ะ
หมออยากเชิญชวนมากกว่าค่ะอยากเชิญชวนเจ้าของน้องหมาน้องแมวนะคะร่วมกันบริจาคเลือดนะคะเพื่อเพื่อจะได้นำเลือดส่วนที่เราบริจาคเนี้ยไปช่วยต่อชีวิตให้กับเพื่อนๆน้องหมาน้องแมวอีกมากมายนะคะที่เขายังรอรับเลือดอยู่หรือป่วยอยู่เนี่ยค่ะเพื่อเพื่อเพื่อต่อชีวิตเขานะคะ
อาค่ะ อืมค่ะ ค่ะ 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 งั้นเดี๋ยวขอถามคุณหมอเพิ่ม
ค่ะ
เพราะว่าอย่างกรณีของเมื่อวันศุกร์ที่แผ่นดินไหวรุนแรง ก็กำลังเป็นห่วงเหมือนกันว่า อย่างพวกสัตว์เลี้ยงหรือว่าแมวนี่เขาจะมีผลกระทบอะไรยังไงบ้างไหม โดยเฉพาะแบบสุขภาพจิตใจ หรืออะไรพวกนี้อะค่ะ เพราะว่าอย่างบางตัวมันเป็นสัตว์ที่ดูแล้วมันตกใจง่ายด้วยนะคะ
ค่ะเท่าเท่าที่เห็นนะคะเจอเจอเคสเหมือนกันล่าสุดก็คือวันวันเสาร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเลยคือคืออ่าแผ่นดินไหววันศุกร์เนาะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้ววันเสาร์เราก็เจอเลยนะคะ
ค่ะ
ในกรณีน้องหมาน้องแมวนะคะ ถ้าเขาสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วเป็นเป็นวัยรุ่นอะอายุหนึ่งขวบสองขวบสามขวบไม่ค่อยพบปัญหานะคะ
อืม อื ม
สำหรับน้องหมาเนี่ยบางตัวที่เขาเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วโรคชราอยู่แล้วเนี่ยค่ะมีผลกระทบค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะเหมือนเหมือนคล้ายๆกับมีภาวะแผ่นดินไหวปุ๊บฉันวิตกกังวล
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืมๆ อืม ๆ panic ค่ะ
นะคะอาการกำเริบอย่างเงี้ยมี
อืมค่ะ
นะคะจ้ะ
แล้วมันจะ
แล้วก็ส่วนส่วนน้องแมวเนี่ยก็ก็เกิดได้เหมือนกันน้องแมวก็ตื่นกลัวกันมากนะคะแล้วก็เกิดภาวะหัวโรคหัวใจฉับพลันได้ในในแมวค่ะ
อา อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ เออ เพราะฉะนั้นเจ้าของเอง คือมี มีพาไปหาคุณหมอแล้ว แปลว่าก็น่าจะมีผลกระทบหลายตัวเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ไม่ใช่มีผลกระทบเหมือนกันค่ะอย่างน้อยก็คือถ้าถ้าในตัวที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถเกิด
อืม
เกิดอาการ กำเริบได้ได้ง่ายได้ง่ายกว่าตัวที่แข็งแรงนะคะ
อืม อืม อย่างนี้ต้องสังเกต
ค่ะ
มันจะมี มันจะมีอาการที่มัน มัน มันแตกต่างออกมาจากปกติเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่เจ้าของก็ต้องสังเกตอาการนะคะบางตัวเนี่ยที่ที่ที่อาการที่เด่นชัดที่ทำให้เห็นว่าเอ้ยมันมันมันดูแปลกไปนะก็คือพวกพฤติกรรมพวกหายใจแรง
ค่ะ ค่ะ อืม
หอบนะคะหรือว่าแม้ว่าไม่กินซึมเนี่ยก็ก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ใช
คือกำลังสงสัยเลย
่
อา อย่างเรา แบบคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนกับเราจะเป็นลม แล้วอย่างตอนช่วงแผ่นดินไหวเนี่ย สุนัขกับแมวเขาจะมีความรู้สึก หรือเขาจะมีอาการอะไรพวกนี้เกิดขึ้นด้วยไหมคะ?
เขามีอาการคล้ายๆคนค่ะ
อ๋อ
เนาะใช่แต่ในตัวที่มี activity อยู่แล้วในขณะที่เกิดภาวะภาวะแผ่นดินไหวเขาอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่
อาๆค่ะ
แต่ในตัวที่อยู่เฉยๆแล้วรู้สึกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆคนที่แบบวิงเวียนศีรษะอะไรพวกนั้นค่ะเขาเกิดเหมือนเหมือนกันค่ะ
อืม อืมๆ อื
แต่เขามีแต่เขามีการปรับตัวภายหลังจากเกิดภาวะพวกนั้นได้เร็วกว่าคน
ม อ๋อ อ๋อ เพราะเห็นอย่างภาพของคนที่เขาวิ่งลงมาจากในคอนโดอะไรต่าง
นะคะ ใช่
ๆ แล้วแต่ละคน หลายคนเลยที่จะอุ้มแมว อุ้ม อุ้มสุนัขลงมาด้วย แปลว่าคอนโดนั้นน่าจะให้เลี้ยงสัตว์ได้ พวกนั้นเองเขาก็คงจะมีอาการตกใจด้วยเหมือนกันใช่ไหม สัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยค่ะ
เขาก็ตกใจไปพร้อมๆกับเจ้าของ
เพราะถ้าต้องลงใช่ ลง มาด้วยอาการที่แบบมันไม่ปกติ ต้องวิ่งลงมาบันไดหนีไฟ คือกำลังบอก โอ้โฮ คนเองยังรู้สึก panic มากเลยคุณหมอ แล้ว แล้วสัตว์เลี้ยงเองเขาจะ panic ขนาดไหนอะคะ
เขาก็ตกใจไปพร้อมๆกับเจ้าของค่ะเพราะ
ออืม
ทั้งเสียงแบบอ้าววิ่งหนีโวยวายอะไรเงี้ยเขาก็ตกใจเสียงนั้นแล้วแล้วยิ่งแบบมีการเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเพื่อลงมาจากตึกหลายๆชั้นน่ะ
อา อือๆ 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 อืม อาๆค่ะ
เขาก็มีความตกใจเหมือนกันวิตกกังวลคล้ายๆกันเลยเพราะความรู้สึกเจ้าของหรือความรู้สึก
อืม อืม แต่คน
สัตว์เลี้ยงของเขาน้องแมวน้องหมาเนี่ย
สื่อถึงกัน
เหมือนกันเลยค่ะคน
อา
คนเลี้ยงเป็นยังไงน้องแมวน้องแมวเป็นอย่างนั้นเลย
อื ม ๆ ๆ ๆ คือสื่อถึงกันได้ใช่
คล้ายๆลูกเลยใช่
คือเห็นภาพเลย โอ้โฮ แบบคว้าสัตว์เลี้ยงของตัวเองเอาลงมาด้วยเลยนะคะ เห็นถึงความรักเลยมาก ๆ จริงๆ
หมอหมอหมอเห็นเหมือนกันใช
นะนี่คือ
่
คือรู้เลยว่ารักมากนะ นี่คือสิ่งที่มีค่าของเขานะ
ค่ะบางคนคว้าก่อนเลยค่ะคว้าสัตว์ก่อนไม่ไม่ได้คว้าอย่างอื่นก่อนเลยคว้าแมวหนีก่อนเลย
ค่ะ อืม ใช่ จริง อืม อา เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพจิตใจของกันและกัน นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ๆ ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณหมอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจอสอร้อย